กอดกลอง ใบหน้าสงบ เมื่อกลองใบสุดท้ายดังขึ้น เธอก็หายไป ไม่มีใครเห็นว่าเธอถูกฆ่าอย่างไร ไม่มีเลือด ไม่มีร่าง เหมือนผืนดินกลืนเธอไปทั้งเป็น คืนนั้นฝนตกหนัก ตกทั้งคืน ตกจนน้ำป่าไหลหลาก หมู่บ้านรอดจากภัยแล้ง แต่ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา ทุกคืนพระจันทร์ดับ จะมีเสียงกลองดังมาจากใต้ต้นไทร
แรกๆคนคิดว่าเป็นลม ต่อมาก็คิดว่าเป็นสัตว์ แต่เมื่อมีคนหายไปทีละคน โดยเฉพาะคนที่พูดดูหมิ่นพิธีในอดีต ทุกคนก็เริ่มรู้ว่า เสียงกลองนั้นไม่ใช่ของคนเป็น ผู้นำหมู่บ้านรุ่นหลังจึงสร้างศาลขึ้น อัญเชิญดวงวิญญาณคำเอื้อยมาเป็นแม่กลอง เพื่อให้คอยปกป้องหมู่บ้าน แลกกับคำสัญญาว่าจะไม่มีการบูชายัญมนุษย์อีก
หลายสิบปีผ่านไป หมู่บ้านหนองเงากลายเป็นพื้นที่กึ่งเมือง มีถนน มีไฟฟ้า แต่ศาลแม่กลองยังอยู่ เด็กๆถูกสั่งห้ามไม่ให้ไปเล่นแถวนั้นตอนกลางคืน โดยเฉพาะคืนเดือนดับ จนกระทั่งมีชายหนุ่มชื่อพาคิน ย้ายเข้ามาเป็นครูใหม่ เขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ มองเป็นแค่ความเชื่อโบราณ คืนหนึ่ง เขาไลฟ์สด เดินเข้าไปที่ศาล หัวเราะเยาะรูปปั้น และพูดว่า ถ้ามีจริง ตีกลองให้ผมฟังหน่อยสิ ในไลฟ์นั้น คนดูนับร้อยเห็นพร้อมกันว่า กลองในอ้อมแขนรูปปั้น ค่อยๆสั่นเอง เสียง ตึง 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 ดังชัดเจน ทั้งที่ไม่มีใครแตะต้อง ไลฟ์ดับลงทันที
เช้าวันต่อมา พบโทรศัพท์ของพาคินวางอยู่ใต้ต้นไทรหน้าจอแตก แต่ในเครื่องยังมีคลิปสุดท้าย เป็นภาพพื้นดินมืดๆ กับเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆว่า เสียงกลองนี้ไม่ได้มีไว้เรียกผี แต่มีไว้เตือนคน ร่างของพาคินไม่เคยถูกพบอีกเลยหลังเหตุการณ์นั้น ไม่มีใครกล้าลบหลู่ศาลอีก ทุกปีจะมีการนำผ้าขาว กลอง และดอกไม้ไปถวาย และคนในหมู่บ้านบอกตรงกันว่า ถ้าวันไหนได้ยินเสียงกลอง แปลว่ามีใครบางคนกำลังจะทำผิดคำสัญญาเดิม เพราะแม่กลองไม่ได้ต้องการการบูชา แต่ต้องการให้ความตายครั้งสุดท้าย เป็นของเธอเพียงคนเดียว